เจอกันทุกวันกับเซียนล้มโต๊ะ พวกเราคือเพื่อนช่วยคิดวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลครับ ตัวไหนเด็ดตัวไหนทำตัง ตามมาเลยพาบวกแน่นอน และท่านใดครับสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเซียนล้มโต๊ะ ซึ่งจะมีแนวทางแบบ VIP แจกให้กันทุกวัน แอดไลน์กันมาได้เลยครับที่ @spl24 ย้ำนะครับ SPL24 อย่าลืมมีแอดนำหน้า เรามีแนวทางเด็ดๆเป็นตัวเลือกให้ท่านทุกวันครับผม เอาละครับ มาลุยในทางประจำวันพุธที่ 31 มกราคมกัน พวกเราคัดมาแล้วว่าคู่ไหนควรลงทุน ตามมาให้ไว เริ่มที่ทีเด็ด VP ของเซียนล้มโต๊ะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนตี 2:30 แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดรังเอติฮัดรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์แฮนดิแคปแรกแมนซิตี้เหนือกว่า 2.5 สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับแมนซิตี้อยู่รองจ่าฝูงแข่ง 20 นัด มี 43 คะแนน ส่วนเบิร์นลี่ย์อยู่อันดับ 19 รองโหล่ครับโซนลังเลแข่ง 21 นัด เก็บได้แค่ 12 คะแนน เรามาดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดทั้ง 2 ทีมกันแมนซิตี้กลับมามีฟอร์มฮอตฮิตติด top chart นะครับ ชนะรวด 100%ส่วนเบิร์นลี่ย์ชนะ 1 เสมอ 1 พัง 3 ต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าล่าสุดของแมนซิตี้พวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 ไร้พ่าย ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของเบิร์นลี่ย์ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 เรามาดู Head to Head ที่เจอกัน 5 ครั้งล่าสุดซิตี้กระทืบจมตีนครับ เพราะเป็นฝ่ายสอนเชิงเบิร์นลี่ย์ทั้ง 5 นัด ที่สำคัญยิงไปถึง 15 ประตู และไม่เสียซิงสักเม็ด เรามาดูความพร้อมทั้ง 2 ทีมกัน ทัพเรือใบสีฟ้าครับจะหมดสิทธิ์ใช้งานอาคันยี่เซนเตอร์ที่เจ็บข้อเท้า บวกกับเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้า พวกเขาจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับนำทัพโดยคิวินเดอร์บอย จูเลียนอัลวาเรส กับแบร์นาโดซินวา รวมถึงปีกตัวจี๊ดอย่างเจเรมี่โดกูก็พร้อมลงครับ ในขณะที่เบิร์นลี่ย์ครับนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานชาลีเทเลอร์ที่เจ็บไหล่ บวกกับจอร์แดนเบเยอร์ไม่ฟิต และก็มีลูก้าโคเลโอโชครับที่เจ็บยาว ซึ่งทั้ง 3 คนเนี่ยเป็นตัวหลักทั้งหมดนะครับ นัดนี้เบิร์นลี่ย์จะบุกมาในแผน 4-4-2 คู่กองหน้าใช้เซกี้อัมลูนี่กับไลฟอสเตอร์ มิดฟิลด์จะเป็นจอสบาวฮิลกับโยฮันกุดมุนสัน และแน่นอนครับคู่นี้มันเป็นทีเด็ด VP ของเซียนล้มโต๊ะพวกเราจะส่งแนวทางทรรศนะไปให้ในไลน์แอด @spl24 ก่อน 3 ทุ่ม ย้ำนะครับต้องมีแอดนำหน้า @spl24 เท่านั้นเจอกันก่อน 3 ทุ่ม มาต่อกันในศึกเอเชียนคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ ตอน 6 โมงครึ่งบาห์เรนดวลกับญี่ปุ่นแฮนดิแคปแรกญี่ปุ่นเหนือกว่า 1.75 เรามาดูฟอร์ม 5 เกมล่าสุดทั้ง 2 ทีมครับ บาห์เรนชนะ 2 แพ้ 3 ส่วนญี่ปุ่นชนะ 4 แพ้ 1 ต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าล่าสุดของบาห์เรนชนะ 3 แพ้ 2 ส่วนฟอร์ม 3 เกมเยือนล่าสุดของญี่ปุ่นครับชนะ 2 แพ้ 1 และ Head to Head ครับนัดนี้ทั้ง 2 ทีมเจอกันครั้งแรก ต่อด้วยความพร้อมของทั้ง 2 ทีม เรียกว่าไม่มีนักเตะเจ็บหรือว่าติดโทษแบนครับ บาห์เรนมาในแผน 4-2-3-1 ตัวรุกใช้งานอัลยูซูฟ เอ็มมารุนกับมาดาน มิดฟิลด์นำโดยเพลย์เมเกอร์ครับอัลอัสวัตในขณะที่ซามูไรบลูญี่ปุ่นครับจะมาในแผน 4-2-3-1 เหมือนกัน ตัวรุกจะมีอายาเซอุเอดะ ลิสึโดอันกับเคโตะนากามูระ แผงมิดฟิลด์จะเป็นทาเคฟุสะคุโบกับวาโตรุเอนโดครับแนวรับนำโดยโคกิมาจิดะ และทรรศนะคู่นี้ครับสถิติ Head to Head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อน ฟอร์ม5นัดหลังของทั้งคู่เนี่ยฝั่งญี่ปุ่นดูเหนือกว่ามากนะครับ เรียกว่าเป็นบอลคนละเกรดกันเลย ผมมั่นใจครับว่าเกมนี้บาห์เรนจะต้านไม่อยู่ครับ ด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาญี่ปุ่นเหนือกว่า 1.75 ราคาไหลขึ้นแบบนี้อย่าไปขืน อย่าไปฝืนชะตาครับ คุณภาพนักเตะญี่ปุ่นดีกว่าชัดเจน ถ้าลูกแรกมาเร็วเนี่ยผมว่าไหลเป็นเทน้ำเทท่าแน่นอน ฟันธงอยู่ต่อญี่ปุ่นลุ้นสบาย สกอร์ที่คาดบาห์เรนแพ้ญี่ปุ่น 0-3 จัดไป มาต่อในศึกลาลิกาสเปนตอนตี 1ครับ บาร์เซโลนาดวลกับโอซาซูน่าแฮนดิแคปแรกบาร์ซ่าเหนือกว่า 1.75 สถานการณ์ในลีกสูงสุดสเปนตอนนี้บาร์ซ่าอยู่อันดับ 4 ครับ แข่ง 21 นัด มี 44 คะแนน ส่วนโอซาซูน่าอยู่อันดับ 12 แข่ง 21 นัด มี 26 คะแนน เรามาส่องฟอร์ม 5 เกมล่าสุดทั้ง 2 ทีมกัน เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับชนะ 2 แพ้ 3 ส่วนโอซาซูน่าชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าของบาร์ซ่าชนะ 2 พัง 3 ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของโอซาซูน่าชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 และในส่วนของ Head to Head ที่เจอกัน 5 ครั้งล่าสุดครับ บาร์ซ่าขี่ข่มแบบจัดๆ เพราะว่าชนะรวดทั้ง 5 นัด โอซาซูน่าไม่เคยลูบคมเจ้าบุญทุ่มได้เลย เรามาดูความพร้อมทั้ง 2 ทีมกัน บาร์เซโลนาครับเกมลีกล่าสุดเสียท่า โดนบียาร์เรอัลบุกมาถล่ม 3-5 แบบสุดมันครับ เกมพลิกไปพลิกมา บาร์ซ่าเนี่ยเหมือนจะกลับมาได้นะครับ โดนนำไปก่อน 0-2 แซงได้ 3-2 แต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนยิงไปอีก 3 ลูกรวดครับ นัดนี้บาร์ซ่ามีนักเตะเจ็บหลายคนเลยตั้งแต่ในด่านอย่างมาร์คอันเดรเตสเตเกน อินิโกมาติเนสกับกาบี้ รวมถึงมาร์กอสอลองโซครับ ในขณะที่อีก 2 แข้งก็ต้องเช็คฟิตก็คือราฟินยากับแซกกี้โรบิโต เจ้าบุญทุ่มจะมาในแผน 4-3-3 ครับ มิดฟิลด์นำทัพโดยแฟรงกี้เดยองกับอิลคายกุนโดกัน 3 ตัวรุกจะเป็นลามิเนอร์ยามาลโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กับชูอัลเฟลิกซ์ตัดมาที่ทีมเยือนโอซาซูน่าครับ เกมลีกล่าสุดบุกไปคว้า 1 แต้มจากเซบีย่ามาได้ครับที่สกอร์ 1-1 นักเตะที่เจ็บก็จะมีชิมี่อาบิล่าโอซาซูน่ามาในแผน 3-5-2 ครับ คู่น่าจะใช้ราอูกาเซียเดฮาโรกับอันเต้บูดิเมีย และทรรศนะคู่นี้ครับ เจ้าบุญทุ่มช่วงหลังผลงานดูไม่ค่อยโสภาสักเท่าไหร่ครับ ผลพวงน่าจะมาจากปัญหาเรื่องการเงินของทีม บวกกับมีนักเตะเจ็บหลายคนครับ ล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งตกรอบโกปาเดเลไปครับ ปีนี้ผมคิดว่ายากครับที่จะมีแชมป์ติดมือ บวกกับชาบี้ครับเฮดโค้ชยังออกมาแถลงข่าวว่าจะขอลาออกจากทีมหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้ หลังจากเกมที่โดนบียาร์เรอัลถล่มไป 3-5 ครับเพื่อแสดงความรับผิดชอบ บอกเลยว่าบาร์เซโลนาตอนนี้ระส่ำระสายครับ ส่วนทีมเยือนอย่างโอซาซูน่าเนี่ยผลงานก็ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ อีกทั้ง head to head ก็เป็นรองเยอะเลย แต่เรื่องของเรื่องก็คือมีตัวผู้เล่นพร้อมใช้งานมากกว่าครับ นั้นนี้ผมมั่นใจว่าโอซาซูน่าจะมีแต้มกลับบ้านครับ หรือเต็มที่เนี่ยก็แพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอน ดังนั้นอยู่รองโอซาพารับซับจัดไป สกอร์ที่คาดบาร์ซ่าเสมอกับโอซาซูน่า 2-2 ตามมาเลย มาต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนตี 2:30ครับสเปอร์ดวลกับเบรนท์ฟอร์ดแฮนดิแคปแรกสเปอร์เหนือกว่า 1.0 ตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับทัพไก่เดือยทองอยู่อันดับ 5 แข่ง 21 นัด มี 40 คะแนนครับ ส่วนผึ้งพิฆาตอยู่อันดับ 14 แข่ง 20 นัด มี 22 คะแนน เรามาส่องฟอร์ม 5 เกมล่าสุดทั้ง 2 ทีมกัน สเปอร์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ส่วนเบรนท์ฟอร์ดชนะ 1 เสมอ 1 พัง 3 ต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าของสเปอร์โคตรเดินไม่เว่นเหวอครับ ชนะ 4 หลุดแพ้นัดเดียวให้กับแมนซิตี้ ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดโคตรห่วยยัวยับ แพ้รวด 100%ครับ และโดนยิงรวมไปถึง 12 เม็ด ตัดมาที่ Head to Head ที่เจอกัน 5 ครั้งล่าสุด สูสีนะ ต่างก็ชนะทีมละครั้งและเสมอกันไป 3 เรามาดูความพร้อมทั้ง 2 ทีมกัน ทัพไก่เดือยทองครับเกมลีกล่าสุดบุกไปเสมอกับแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ด 2-2 นักเตะที่เจ็บก็จะมีจิโอวานนี่โลเซลโซ แมเนอร์โซโลมอนกับไรอันแซสซิยองครับ อีกคนก็คือเบนเดวิส ส่วนที่ไปช่วยทีมชาติก็มีซอนฮึนมินครับ กัปตันทีมแนวรุกคนสำคัญ สเปอร์จะมาในแผน 4-3-3 แดนกลางใช้โรดิโกเบนตากูกับเอมิลฮอยเบิร์กคอยคุมจังหวะเกม ส่วน 3 ตัวรุกใช้แบนนันจอห์นสัน ริชาริสันกับตีโมแวร์เนอร์ ในขณะที่ผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดครับ เกมลีกล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-2 ซึ่งพวกเขาได้กองหน้าตัวเก่งครับอีวานโทนี่กลับมาจากโทษแบนนัดแรกเนี่ยก็ทำประตูได้เลย นักเตะที่เจ็บก็จะมีอารอนฮิกกี้ไบรอันเอมบิโมคริสเตียนนอร์การ์ดริโกเอนลี่กับไรอันเทวิสครับเบรนท์ฟอร์ดมาในแผน 3-5-2 แดนกลางก็ใช้มัตเทียสเจนเซน คีเลวิสพอตเตอร์ ส่วนหน้าคู่จะใช้อีวานโทนี่กับนิวโมเป และทัศนะคู่นี้ครับ เจ้าบ้านไก่เดือยทองยังคงขาด key man กัปตันทีมคนสำคัญอย่างซอนฮึนมินนะครับ ที่ช่วยทีมชาติเกาหลีใต้อยู่ในศึกเอเชียนคัพ เห็นได้ชัดว่าการขาดหายไปของหนุ่มตีคนนี้ครับทำให้สกอร์ของสเปอร์เนี่ยลดลงอย่างชัดเจน ในขณะที่ทีมเยือนผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดครับ พวกเขาเพิ่งได้รับชัยชนะอีกครั้ง หลังจากที่ได้อีวานโทนี่กลับมาครับ ผมมั่นใจสุดๆเลยว่าเกมรุกของพวกเขาดีขึ้นครับ และที่สำคัญเนี่ยกำลังใจทีมความมั่นใจของผู้เล่นจะมีมากขึ้นครับเพราะนักเตะเบรนท์ฟอร์ดมั่นใจในตัวกัปตันทีมอย่างโทนี่มากๆครับ แม้ว่าภาพรวมตอนนี้เกมเยือนของเบรนท์ฟอร์ดจะหลุดฟอร์มไปมากก็จริง แต่ซีซั่นก่อนครับเบรนท์ฟอร์ดก็เคยบุกมาถล่มสเปอร์คาถิ่นท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมมาแล้วถึง 1-3 ครับ เกมนี้ผมมั่นใจว่าผึ้งพิฆาตมีลุ้นแบ่งแต้มกลับบ้านครับ หรืออย่างแย่ที่สุดก็แพ้ไม่ขาดแค่ยกออก ดังนั้นคู่นี้อยู่รองเบรนท์ฟอร์ดรอดชัวร์สกอร์ที่คาดสเปอร์เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 1-1 จัดไป มาต่อในศึกเบลเยียมซูเปอร์ลีกครับยูนิยงเซงกิลุสดวลกับ RWD โมลินบีกแฮนดิแคปแรกยูนิยงแซงกิลุสเหนือกว่า 2.0 สถานการณ์ในลีกสูงสุดเบลเยียมตอนนี้ครับเจ้าถิ่นแซงกิลุสบินสูงอยู่จ่าฝูง 22 นัดซัดไปถึง 52 คะแนน ส่วนทีมเยือนโมลินบีกอยู่อันดับ 14 ครับแข่ง 22 นัด เก็บได้แค่ 21 คะแนน เรามาส่องฟอร์ม 5 เกมล่าสุดทั้ง 2 ทีมแซงกิลุสดูดีมีออร่านะครับชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใคร ส่วนโมลินบีกโคตรเน่า จุดนี้คือแพ้รวดทั้ง 5 นัด และโดนยิงรวมไปถึง 15 เม็ดครับ ต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าของแซงกิลุสดุดันชนะรวดทั้ง 5 นัด ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของโมลินบีกไม่ค่อยดีครับ พัง 4 ชนะแค่นัดเดียว เรามาดู Head to Head ที่เจอกัน 5 ครั้งล่าสุด เจ้าถิ่นอย่างแซงกิลุสขี่คมนะครับชนะไปถึง 4 ครั้ง ทีมเยือนอย่างโมเลนบีกชนะหนเดียว เรามาดูความพร้อมทั้ง 2 ทีมกัน ยูนิยงแซงกิลุสจะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติครับ มิโคกิมาชิดะแนวรับกับลาแซอามานียูนิยงแซงกิลุสมาในแผน 3-5-2 ครับ คู่กองหน้าใช้กุสตาฟนิลสันกับโมฮัมเหม็ดอามูล่า มิดฟิลด์จะเป็นโลอิกลาปูแซง ในขณะที่ทีมเยือนโมเลนบีครับหมดสิทธิ์ใช้งานหลุยโซโกเวีย ที่เจ็บแฮมสตริงเพียงแค่รายเดียว พวกเขามาในแผน 3-4-2-1 หน้าเป้าใช้มากาเย่กูเย่ ตัวรุกจะเป็นมิคาเอลไบรอนกับคาร์ลอสอัลเบโต และทัศนะคู่นี้ครับ เพื่อนๆคนไหนที่ตามช่องเซียนล้มโต๊ะมานานเนี่ยจะรู้เลยว่าทีมยูนิยงแซงกิลุสคือหนึ่งในบอลทำตังของพวกเราที่สุดทีมหนึ่งเลยครับ เจ้าถิ่นอย่างแซงกิลุสทำผลงานแบบติดลมบนครับ พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นทีมตัวเต็งแชมป์ลีกสูงสุดของเบลเยียมด้วย เพราะว่ามีแต้มทิ้งห่างคลับบรูชที่เป็นรองจ่าฝูงถึง 11 คะแนนนะครับ ตัดมาที่ฝั่งโมเลนบีกฟอร์มห่วยย้อยยับครับ พวกเขาอยู่ในโซนลังเลก็จริง แต่ว่าโอกาสหนีตายก็ยังคงเปิดกว้างนะครับ แม้ในเกมนี้จะไม่มีหวังบุกมาแบ่งแต้มจากเจ้าถิ่นแซงกิลุสได้เลยก็จริงครับ แต่ผมมั่นใจว่าแซงกิลุสจะชนะไม่ขาด เพราะในรุกคนสำคัญอย่างลาแซอามานี่ครับ ไปเล่นรายการอาฟคอน 10 เกมเหย้าล่าสุดของแซงกิลุสเก็บชัยชนะมาได้ทุกรายการก็จริงครับ แต่ยิงคู่แข่งขาดกระจุยเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น นอกนั้นเนี่ยเฉือนหมด มองว่าราคาที่เปิดมามันสูงเกินไปครับ อยู่รองโมเลนบีกที่ 2 ลูกถูกทาง สกอร์ที่คาดยูนิยงแซงกิลุสเฉือนชนะโมเลนบีก 2-1 จัดให้ ปิดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลิเวอร์พูลดวลกับเชลซีตอนตี 35 แฮนดิแคปแรกลิเวอร์พูลเหนือกว่า 1.0 สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับทัพหงแดงนำจ่าฝูงเท่ๆ 21 นัด มี 48 คะแนน ส่วนสิงห์บลูอยู่อันดับ 9 ครับแข่ง 21 นัด มี 31 คะแนน เรามาส่องฟอร์ม 5 เกมล่าสุดทั้ง 2 ทีมลิเวอร์พูลดุดันสมฐานะนะครับ ชนะ 4 เสมอ 1 ไร้พ่าย ส่วนเชลซีก็จัดว่าดูดีมีสไตล์ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ต่อด้วยฟอร์ม 5 เกมเหย้าของทัพหงแดงก็ยังคงร้อนแรง ชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใคร ส่วนฟอร์ม 5 เกมเยือนของเชลซีจัดว่าแย่ครับ แพ้ถึง 4 ชนะลูตันทาวน์ได้แค่นัดเดียว ตัดมาที่ Head to Head ที่เจอกัน 5 ครั้งหลังสุดโคตรสูสี เพราะว่าเสมอกันทั้ง 5 นัด เรามาดูความพร้อมทั้ง 2 ทีม เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลครับหมดสิทธิ์ใช้งานโจเอลมาติปกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่บาดเจ็บ ส่วนที่ไปรับใช้ทีมชาติก็จะมีวาตารุเอนโด อีกคนที่ลุ้นเช็คฟิตก็คือเตียโก อัลคันทาราหงแดงมาในแผน 4-3-3 ครับ แนวรุกใช้หลุยส์ ดิอาซ ดาวิน นูเยส กับเดียโก โจตา ในขณะที่สิงห์บลูเชลซีครับ นัดนี้หมดสิทธิ์ใช้งานพวกที่เจ็บ มีคูคูเรย่า ลีสเจมกับเวสลีย์ โฟฟาน่า ส่วนไปช่วยทีมชาติก็จะมีนิโคลัส แจ็กสัน กองหน้าชาวไนจีเรียครับ บวกกับต้องลุ้นเช็คฟิต คริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู เชลซีมาในแผน 4-2-3-1 ครับ กองหน้าใช้โคล พาลเมอร์ แนวรุกจะเป็นลาฮิม สเตอร์ลิง คอนเนอร์ กาลาเกอร์ กับโนนี่ มาดูเอเก้ และทัศนะคู่นี้ครับ ทัพหงแดงยังคงฟอร์มแกร่งสมกับฐานะ การเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับ แม้ว่าทีมเนี่ยเพิ่งจะรับข่าวช็อกจากการที่เจอร์เกน คล็อปประกาศอำลาทีมหลังจบซีซั่น แต่ด้วยผลการแข่งขันเกมล่าสุดครับ ที่เพิ่งเปิดบ้านถล่มนอริชไป 5-2 ใน FA ครับก็พอจะบอกได้ว่าโมเมนตัมทีมยังไม่แกว่งนะครับ ในขณะที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเชลซีทำผลงานได้กระเตื้องขึ้นมาแล้วหลายนัด และที่สำคัญครับตอนนี้โคล พาลเมอร์เป็นตัวทีเด็ดที่แบกทีมได้เรื่อยๆ 5 นัดหลังสุดเชลซีแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ แต่เมื่อมองไปที่ head to head ย้อนหลัง 7 นัดในทุกรายการ คู่นี้เนี่ยก็มักจะกินกันไม่ลงครับ จบเสมอตลอด แต่ด้วยโมเมนตัมการไล่ล่าแต้มของทัพหงแดงในตอนนี้ ผมคิดว่าหายากครับ ที่จะหาทีมไหน มาหยุดพวกเขายามเล่นในแอนฟิลด์บวกกับเชลซีทำผลงานเกมเยือนไม่ค่อยสม่ำเสมอครับ เกมเยือนซีซั่นนี้หนักไปทางแพ้ซะด้วย คู่นี้ครับมั่นใจอยู่ต่อลิเวอร์พูลอย่างแย่สุดแค่ยกออก เพราะหงแดงจะทำทุกทางครับ เพื่อเก็บ 3 แต้ม คงไม่ยอมจบเสมอง่ายๆครับ ดังนั้นอยู่ต่อหงแดงแรงต่อเนื่อง สกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลชนะเชลซี 2-0 พอดีคำจัดให้ และทั้งหมดครับก็คือแนวทางวิเคราะห์บอลวันนี้จากพวกเราเซียนล้มโต๊ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ พวกเรายังมีทีเด็ดพร้อมเสิร์ฟให้คุณทุกวันอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับทีเด็ด VIP ยังรอพวกคุณอยู่ที่ @spl24 ย้ำนะครับ @spl24 เท่านั้น คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดี